ด้วยความมุ่งมั่นทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่ห้องประชุมเขาหลวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 2 อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ นางสาวสุวัชรี ศรีกัมพี นายอำเภอลาดยาว เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการ ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอลาดยาว เพื่อเร่งรัดการดำเนินงานป้องกัน ปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการจากส่วนราชการระดับอำเภอเข้าร่วมการประชุม เพื่อเป็นการติดตามผลการดำเนินงาน ตลอดจนการขับเคลื่อนการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่อำเภอลาดยาว โดยคณะกรรมการมีแผนงานตามแผนปฏิบัติการเร่งรัดการดำเนินงานป้องกัน ปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยสรุปรายงานผลการดำเนินการโครงการอำเภอสีขาวปลอดภัยยาเสพติด โดยการตรวจสารเสพติดในปัสสาวะของหน่วยงานและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องจำนวน 10 แห่ง ด้านการปราบปรามผลการจับกุมยาเสพติดประจำเดือนตุลาคม 2567 ทั้งฝ่ายปกครองอำเภอลาดยาว และสภ.ลาดยาว ได้ทำการจับกุมทั้งหมด 19 คดี และปกครองอำเภอลาดยาว จัดชุดปฏิบัติการจัดระเบียบสังคมอำเภอ ออกตรวจตาในพื้นที่เสี่ยง ในหมู่บ้าน ชุมชน ปฏิบัติการค้นหายาเสพติด ผู้เสพ และดำเนินการตามมาตรการจัดระเบียบสังคมในสถานประกอบการ ที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการ ร้านคาราโอเกะ และร้านอาหารทั่วไป เพื่อปราบปรามไม่ให้มีการกระทำความผิด นอกจากนี้ยังมีผลการดำเนินงานการนำผู้เสพที่มีอาการทางจิตเข้าสู่กระบวนการบำบัด ผลการดำเนินงานโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติด ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล การนำผู้เสพในระบบคุมประพฤติเข้าสู่กระบวนการบำบัด ที่หอประชุมวิริยาลัยมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ นายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2567 ของสมาคมชาวไร่อ้อยสี่แคว นครสวรรค์ โดยมีนายอนันต์เย็นตั้ง นายกสมาคมชาวไร่อ้อยสี่แคว นครสวรรค์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกชาวไร่อ้อย สมาชิกปลูกอ้อยทั้งในจังหวัดและจังหวัดใกล้เคียงเข้าร่วมการประชุม โดยในการประชุมสามัญสมาคมชาวไร่อ้อยสี่แคว นครสวรรค์ เพื่อเป็นการแถลงผลการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมา และงบดุลรายรับรายจ่ายต่างๆ ให้กับสมาชิกชาวไร่อ้อย อีกทั้งให้เหล่าสมาชิกได้พบปะสังสรรค์ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมทั้งชมนิทรรศการการออกบูธให้ความรู้ บูธอุปกรณ์การเกษตร พร้อมทั้งรับทราบถึงสถานการณ์อ้อยและน้ำตาลทรายในปัจจุบัน และอนาคต จากการถ่ายทอดจากวิทยากร เพื่อนำความรู้ไปเป็นข้อมูลในการปรับใช้ในการประกอบอาชีพให้เกิดความมั่นคง สมาคมชาวไร่อ้อยสี่แคว นครสวรรค์ เป็นสถาบันตามพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาล พุทธศักราช 2527 ก่อตั้งเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2528 จนถึงปัจจุบัน ทั้งสมาชิกกระจายปลูกอ้อยในเขตจังหวัดนครสวรรค์และหลายอำเภอ และจังหวัดใกล้เคียงบางส่วน ทั้งจังหวัดกำแพงเพชร พิจิตร และอุทัยธานี ซึ่งทั้งหมดส่งอ้อยเข้าหีบที่โรงงานน้ำตาลเกษตรไทยซูการ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนสาขา 3
ด้วยความมุ่งมั่นทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่วัดรังสีสุทาวาสหรือวัดไร่กล้วย อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี นายไพบูลย์เสริมศาสตร์ นายกสมาคมสื่อมวลชนศรีราชา จังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยกรรมการบริหารสมาคมและสมาชิก ได้ร่วมกันจัดงานกิจกรรม เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาสื่อมวลชนศรีราชา จังหวัดชลบุรี ครบรอบ 17 ปี โดยมีนายนพรัตน์ศรีพรหม นายอำเภอศรีราชาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน พร้อมด้วยนางสาวสิริพรชนวานิชผู้ช่วยผู้อำนวยการกองบริหารงานทั่วไปท่าเรือแหลมฉบัง และผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเข้าร่วม โดยกิจกรรมในช่วงเช้าได้จัดให้มีพิธีทำบุญเลี้ยงพระเพื่อความเป็นสิริมงคล และอุทิศส่วนบุญกุศลให้แก่พี่น้องสื่อมวลชนที่ล่วงลับไปแล้ว และได้จัดเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียน ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดไร่กล้วย และพิธีรับมอบเงินสนับสนุนในกองทุน ส่งเสริมและพัฒนา สมาคมสื่อมวลชนศรีราชาจังหวัดชลบุรี จากหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ และมอบเกียรติบัตรให้กับผู้ที่ให้การสนับสนุนสมาคมด้วยดีเสมอมา และจากนั้นในเวลา 18 นาฬิกาได้จัดงานเลี้ยงฉลองครบรอบ 17 ปี วันสถาปนาสมาคมสื่อมวลชนศรีราชาจังหวัดชลบุรี ณ โรงแรมเคปราชา ภายใต้ทีมงานเทศกาลวันฮาโลวีน โดยมีนายวิรชาติพุทธรักษา ผู้ช่วยผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง พร้อมด้วยนางสิริมากิรัตยาคม นักบริหาร 14 ประจำผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทย เดินทางมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย
ครับในโอกาสครบรอบ 17 ปีวันสถาปนานะครับ สมาคมสื่อมวลชนอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ก็วันนี้ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ครบรอบ 17 ปีนะครับ ก็ขออำนวยอวยพรนะครับ ให้ท่านนายกสมาคมสื่อมวลชนศรีราชาจังหวัดชลบุรี ตลอดจนสมาชิกชมรมพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านทุกคนในอำเภอศรีราชาและก็จังหวัดชลบุรีเนี่ยนะครับ ได้มีประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขภาพจิตใจเข้มแข็งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็ขอให้พี่น้องสื่อมวลชนทุกคนเนี่ยนะครับ ได้อยู่เคียงคู่กับสังคมชาวชลบุรี ชาวศรีราชา เป็นสื่อสร้างสรรค์ที่มีคุณภาพนะครับ ช่วยกันส่งต่อเรื่องราวดีๆ ไปยังพี่น้องประชาชน ช่วยกันสร้างพลังบวกให้เกิดขึ้นในสังคมนะครับ สื่อมวลชนมีความสำคัญในการที่จะส่งเสริมสร้างพลังบวก เชิงสร้างสรรค์เพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ ได้เป็นพลังสำคัญในการพัฒนาพื้นที่พัฒนาบ้านเมือง แล้วก็ในอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ขอฝากพี่น้องสื่อมวลชนในการเป็นกระบอกเสียง สะท้อนปัญหาความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆเนี่ยได้ร่วมกันแก้ไขปัญหานะครับ ก็ สื่อมวลชนเนี่ยก็ถือว่าเป็นภาคีเครือข่ายที่มีความสำคัญในการร่วมกันขับเคลื่อนสังคมให้น่าอยู่ต่อไปครับ
ขอบคุณผู้ที่มาร่วมงานแล้วก็ผู้ที่สนับสนุนกิจกรรม
ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผู้ที่มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้ความรักความเมตตากับสมาคมสื่อมวลชนศรีราชามาโดยตลอด 17 ปีนะครับ ซึ่งสมาคมสื่อมวลชนศรีราชาเองก็จะขอสัญญาว่าจะขอเป็นกระบอกเสียงที่ดีและมีคุณภาพให้กับพี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีชาวอำเภอศรีราชา ตลอดไปครับ
วันนี้ก็เป็นวัน ครบรอบสมาคมสื่อมวลชนศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งกิจกรรมในช่วงเช้านะครับ ก็มีการทำบุญทุกๆปีนะครับ ปีนี้เป็นปีครบรอบ 17 ปีนะครับ ผมเองในส่วนของผู้แทนของท่าเรือแหลมฉบังก็ต้องกล่าว ทางสมาคมนะครับสื่อมวลชนศรีราชาที่ผ่านมาก็ได้ทำหน้าที่ทุกสิ่งทุกอย่างในหน่วยงานร่วมกับหน่วยงานของอำเภอศรีราชามาโดยดีตลอดนะครับ แล้ววันนี้เองก็เป็นวันที่ทุกๆคน ก็เห็นตัวเลขแล้วว่า 17 ปีเป็นระยะเวลาที่เนิ่นนานพอสมควรนะครับ แล้วก็ยังยั่งยืนได้ถึงทุกวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกๆท่านพี่นักข่าวที่ได้ทำงานในสมาคมแห่งนี้นะครับ ผมเองก็ขออวยพรให้พี่ๆทุกท่านนะครับทำงานด้วยความปลอดภัย แล้วก็สมาคมนี้ก็ อยู่ต่อไปนะครับ อย่างยั่งยืนนะครับ แล้วก็เป็นกระบอกเสียงหรือทำงานหาความจริงให้กับ ทุกๆส่วนงานนะครับ แล้วก็ของประชาชนด้วยครับขอบคุณครับ
เริ่มเลยค่ะ
ค่ะในวันนี้นะคะเป็นวันครบรอบวันสถาปนาสมาคมสื่อมวลชนศรีราชา ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยที่รักกันเหนียวแน่น ทำภารกิจในการเป็นสื่อที่ดีในพื้นที่ศรีราชามาตลอดนะคะ รวมถึงเป็นพี่น้องที่ดูแลท่าเรือแหลมฉบังมาตลอดเช่นกัน ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอให้สมาคมสื่อมวลชนศรีราชา เหนียวแน่นแบบนี้ตลอดไป มีพี่น้องที่มี ความรัก ความผูกพันแล้วก็ช่วยกันขับเคลื่อนสื่อ ให้ก้าวต่อไป หวังว่าเราก็ยังเป็นพี่เป็นน้องกันไม่ว่าจะเป็นทั้งท่าเรือแหลมฉบังหรือว่า แม้แต่วันนี้พี่จะไปอยู่ที่การท่าเรือประเทศไทยเราก็ยังรักกันเหมือนเดิมค่ะ
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
จากแนวคิดในการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกแห่งใหม่ที่ชายฝั่งภาคตะวันออกของประเทศ คือก้าวแรกสู่การก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อรองรับการขยายตัวทางการค้าทางทะเลของประเทศไทย ท่าเรือแหลมฉบังเป็นท่าเรือน้ำลึกหลักในการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ ตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรี อาณาบริเวณพื้นที่กว่า 10,000 ไร่ ส่วนงานด้านปฏิบัติการภาคเอกชนเป็นผู้บริหารและประกอบการภายใต้การกำกับดูแลของการท่าเรือแห่งประเทศไทย ปัจจุบันมีท่าเทียบเรือเปิดให้บริการแล้ว ซึ่งอยู่ในโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 คือท่าเทียบเรือชุด A ชุด B ชุด C และท่าเทียบเรือชุด D รวมเป็น 18 ท่า มีเรือสินค้าและเรือโดยสารระหว่างประเทศผ่านปีละไม่น้อยกว่า 12,000 เที่ยว มีอัตราการขนถ่ายตู้สินค้ามากที่สุดติดอันดับท็อป 20 ของโลก ปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีขีดความสามารถรองรับตู้สินค้าได้ไม่น้อยกว่า 11 ล้าน TEU ต่อปี โดยท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาเทคโนโลยีการขนถ่ายตู้สินค้าเข้าสู่ระบบ automation ที่มีระบบการควบคุมในระยะไกลจากห้องควบคุมในตัวอาคาร อันเป็นระบบที่มีความปลอดภัยและทันสมัยสูงสุดในปัจจุบัน นอกจากนี้ท่าเรือแหลมฉบังยังมีขีดความสามารถในการขนถ่ายสินค้ารถยนต์ถึง 2 ล้านคันต่อปี โดยปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีปริมาณการขนถ่ายสินค้ารถยนต์สูงสุด 1 ใน 5 ของโลก ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนา ปรับปรุงช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าให้มากขึ้น จากเดิม 12 ช่องจราจร เป็น 30 ช่องจราจร ส่งผลให้การจราจรเกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น และร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการยกระดับการให้บริการที่ช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าส่งออก ด้วยระบบ e-matching ที่ช่วยลดขั้นตอนทางด้านเอกสาร เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการใช้บริการ จากก้าวแรกในปี 2534 จนถึงวันนี้ ด้วยความมุ่งมั่นที่ทำให้เราก้าวขึ้นมา เป็นท่าเรือที่มีอัตราการเติบโตของการให้บริการขนถ่ายสินค้าสูงสุดแห่งหนึ่งของโลก และเราจะยังคงก้าวต่อไปเพื่อยกระดับของการให้บริการและเพิ่มขีดความสามารถของประเทศ อันจะทำให้ต้นทุนของการขนส่งสินค้า และต้นทุนด้านโลจิสติกส์ของประเทศต่ำลง รวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพด้วยระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการบริหาร การบริการจัดการตู้สินค้า เพื่อยกระดับมาตรฐานของการให้บริการของท่าเรือแหลมฉบังเป็น World Class Port โดยท่าเรือแหลมฉบัง มีความพร้อมในด้านโครงสร้างพื้นฐานและสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย สามารถรับเรือสินค้าขนาดระดับซูเปอร์โพสต์พานาแม็กซ์ รวมถึงโครงข่ายการคมนาคมขนส่งทางถนน ทางราง และทางน้ำที่เชื่อมโยงกับภูมิภาคต่างๆภายในประเทศ และประเทศเพื่อนบ้าน ท่าเรือแหลมฉบัง ยังมีพื้นที่ส่วนขยาย ในการพัฒนาธุรกิจเกี่ยวเนื่องอื่นๆ เช่น สถานีจอดรถบรรทุก คลังสินค้า ลานตู้สินค้า พร้อมได้จัดตั้งโครงการอนุรักษ์ป่าชายเลนและชายฝั่งทะเลแหลมฉบัง เพื่อคืนความสมดุลให้กับสิ่งแวดล้อม ช่วยลดภาวะโลกร้อน ตลอดจนปลูกจิตสำนึกแก่เยาวชนและประชาชนให้ตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่าเรือแหลมฉบังยังได้มอบทุนสนับสนุนการศึกษาให้แก่เยาวชนโดยรอบพื้นที่ท่าเรืออย่างต่อเนื่องมาตลอด การท่าเรือแห่งประเทศไทย มีภารกิจสำคัญในการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3 เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศ เชื่อมโยงโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก เพื่อยกระดับศักยภาพการแข่งขันของประเทศ และเป็นฟันเฟืองสำคัญสู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของเอเชีย ท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3 มีขีดความสามารถในการรองรับตู้สินค้า 7 ล้าน TEU ต่อปี ขีดความสามารถในการขนส่งตู้สินค้าทางราง 4 ล้าน TEU ต่อปี อันจะทำให้ขีดความสามารถของท่าเรือแหลมฉบังโดยรวมสูงสุดถึง 18 ล้าน TEU ต่อปี ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางทะเลและโลจิสติกส์ที่สำคัญของภูมิภาคได้อย่างเต็มศักยภาพ ภายใต้หลักบริหารงาน Smart Pad ที่ให้ความสำคัญกับ Standard Mastery Agility Responsibility และ Teamwork ตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำระดับโลก พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต
สำเนาบัตรประชาชน หลักฐานสำคัญในการทำธุรกรรมต่างๆ ซึ่งเหล่ามิจฉาชีพอาจจะนำสำเนาของเราไปใช้ในทางที่ไม่ดี และส่งผลร้ายต่อเราได้โดยไม่รู้ตัว นี่คือภัยไซเบอร์ การถ่ายเอกสารสำเนาบัตรประชาชนยังมีความจำเป็นอยู่ในการยื่นเป็นหลักฐานในการสมัครงานหรือการทำธุรกรรมต่างๆ และยิ่งในปัจจุบันการทำธุรกรรมหลาย ๆ อย่างจำเป็นต้องให้เราส่งเอกสารสำเนาผ่านทางออนไลน์ การส่งบัตรประชาชนของเราให้ปลอดภัยจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะถ้าป้องกันไม่ดีจะเป็นเครื่องมือชั้นดีที่มิจฉาชีพจะนำสำเนาของเราไปใช้งานในทางที่ไม่เหมาะสมได้ครับ วันนี้ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์รวบรวม 5 เคล็ดไม่ลับที่จะทำให้ทุกคนส่งสำเนาบัตรประชาชนได้อย่างปลอดภัยครับ 1. อย่าถ่ายเอกสารหลังบัตรประชาชนโดยเด็ดขาด ในอดีตเราอาจจะคุ้นเคยกับการถ่ายเอกสารบัตรประชาชนทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แต่ในปัจจุบันการถ่ายหลังบัตรประชาชนนั้นอันตรายมากครับ เพราะว่าด้านหลังของบัตรประชาชนจะมีชุดตัวเลขที่เรียกว่า Laser ID ซึ่งหน่วยงานภาครัฐ การสมัครลงทะเบียนรับสิทธิ์ต่างๆ รวมถึงแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการชำระเงิน จะใช้เลขหลังบัตรนี้ในการยืนยันตัวตนร่วมกับบัตรประชาชน ถ้ามิจฉาชีพได้ข้อมูลเลขหลังบัตรของเราไป อาจจะถูกนำไปสวมรอย ซึ่งเราอาจจะทั้งเสียสิทธิ์ และอาจจะเสียเงินโดยไม่รู้ตัว 2. ควรเขียนอะไรไปในสำเนาบัตรประชาชนบ้าง การเขียนรายละเอียดบนสำเนาบัตรประชาชนของเราเพื่อป้องกันการนำไปใช้ต่อเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ การป้องกันขั้นแรก คือการขีดคร่อมไปบนสำเนาบัตรประชาชนของเรา จากคำแนะนำของสำนักงานกิจการยุติธรรม ควรขีด2เส้นทับสำเนาบัตรแต่ห้ามขีดทับใบหน้าครับ การป้องกันขั้นที่ 2 คือการระบุว่าสำเนาบัตรประชาชนนั้นใช้เพื่อจุดประสงค์อะไร เช่น หากใช้ในการสมัครงานควรระบุไปด้วยว่าใช้สมัครงานกับบริษัทใด สมมุติว่าใช้สมัครงานกับบริษัท ABC ควรเขียนกำกับไว้บนสำเนาบัตรประชาชนระหว่างเส้นที่ขีดคร่อมว่า ใช้เป็นหลักฐานในการสมัครงานกับบริษัท ABC เท่านั้น จากนั้นเขียนคำว่าสำเนาถูกต้อง ลงลายมือชื่อ และระบุวันเดือนปีที่เราใช้สำเนาบัตรประชาชนนั้นครับ ที่ต้องเขียนกำกับไว้แบบนี้ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้สำเนาบัตรประชาชนของเราถูกนำไปใช้ในจุดประสงค์อื่นนั่นเอง 3. เราควรเขียนรายละเอียดต่างๆ ไว้ที่ตำแหน่งไหน หลายคนอาจสงสัยว่าเราควรเซ็นสำเนาถูกต้อง รวมถึงเขียนวัตถุประสงค์ที่ใช้ไว้ตรงไหนดี ซึ่งบริเวณที่ควรเขียนที่จะปลอดภัยที่สุด ก็คือเขียนทับลงไปบนสำเนาบัตรประชาชนเลยครับ ที่สำคัญคือไม่ควรเขียนที่พื้นที่ว่างๆบนกระดาษรอบๆสำเนานะครับ เพราะถ้าหากมิจฉาชีพได้สำเนาบัตรประชาชนของเราใบนั้นไป อาจจะตัดรายละเอียดที่เราระบุไว้ และนำสำเนาของเราไปใช้ในกรณีอื่นได้อย่างง่ายดาย 4. การสแกนบัตรประชาชนในแอปพลิเคชันทางการเงินต่างๆ ในปัจจุบันแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์จะต้องให้เราสแกนบัตรประชาชนเพื่อเป็นการยืนยันตัวตน ในกรณีนี้เพื่อเพิ่มความปลอดภัย เราสามารถใช้วิธีที่มีการแชร์กันทางโซเชียลได้นะครับ ก็คือก่อนที่จะสแกนบัตรประชาชน ให้นำบัตรประชาชนของเราใส่ในถุงพลาสติกใส จากนั้นใช้ปากกาที่สามารถเขียนลงบนพลาสติกได้ เขียนระบุการใช้งานบนถุงซ้อนบริเวณบัตร ซึ่งศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ได้สอบถามกับสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ ETDA แล้ว ได้รับการยืนยันว่าวิธีนี้สามารถใช้ได้นะครับ และทาง ETDA ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมไว้ว่า หากกรณีที่ข้อมูลบางอย่างบนบัตรที่ไม่จำเป็นต้องส่งให้ผู้ขอข้อมูลนำไปใช้ เช่น ศาสนา ก็สามารถระบายปิดข้อมูลเหล่านั้นได้ด้วยเช่นกันครับ 5. ส่งสำเนาบัตรประชาชนเท่าที่จำเป็น และส่งให้กับบุคคลที่เชื่อถือได้เท่านั้น ข้อมูลบัตรประชาชนของเราเป็นเหมือนกุญแจในการทำธุรกรรมต่างๆ แทนตัวเรา รวมถึงการเข้าถึงข้อมูลอื่นๆของเราได้ ดังนั้นควรใช้สำเนาบัตรประชาชนในธุรกรรมที่มีความจำเป็นเท่านั้น และจะต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าผู้ที่เราจะส่งสำเนาบัตรประชาชนให้นั้น เป็นผู้ที่เชื่อถือได้จริงๆ และนอกจากนั้นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังก็คือการเผยแพร่รูปบัตรประชาชนของเราผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ รวมทั้งแอปพลิเคชันในการสนทนาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปบัตรตรงๆ การนำมาถ่ายรูปคู่ หรือการเผลอถ่ายติดเข้าไปกับรูปภาพอื่นๆ โดยไม่ทันระวัง ก็ถือว่าอาจเป็นอันตรายนะครับ และทั้งหมดนี้คือ 5 วิธีที่จะทำให้เราใช้สำเนาบัตรประชาชนของเราได้อย่างปลอดภัยนะครับ มิจฉาชีพอยู่รอบตัวเราและตั้งใจจะหาทางหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวของเราอยู่ตลอด ดังนั้นควรป้องกันไว้จะปลอดภัยที่สุดนะครับ บนโลกออนไลน์มีอันตรายหลายรูปแบบที่คุณอาจไม่คาดคิดมาร่วมเฝ้าระวังและรู้ทันภัยที่อาจเกิดขึ้นได้กับชัวร์ก่อนแชร์ภัยไซเบอร์
ชัวร์ก่อนแชร์ ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องอาจทำให้เกิดผลเสีย เช็คข้อมูลให้ดีก่อนแชร์นะคะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน